สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคุณครูในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยผีเสื้อแสนสวยกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมอะไรให้เด็กๆทุกคนเตรียมใบงานแผ่นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ ในกิจกรรมที่1แล้วก็มีสีด้วยนะคะ เตรียมมาให้พร้อมเลย ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆมารู้จักวงจรชีวิตผีเสื้อกันก่อนนะคะว่าลำดับไหนเกิดก่อนและหลังนะคะ เด็กๆทุกคนไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าลำดับที่1คืออะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ อันดับที่1ก็คือผีเสื้อจะเป็นไข่ก่อนนะคะ แล้วไปลำดับที่2เด็กๆคิดว่าอะไรคะ หนอนถูกต้องค่ะ ลำดับที่3ล่ะคะเด็กๆพอเป็นหนอนแล้วก็เป็นดักแด้นั่นเองจากดักแด้แล้วไปเป็นอะไรคะ เป็นผีเสื้อเก่งมากค่ะแล้วผีเสื้อนะคะก็จะวางไข่อีกครั้งนะคะ แล้ววัฏจักรของผีเสื้อก็จะวนกันอยู่อย่างนี้นะคะเด็กๆพอเรารู้จักวัฏจักรผีเสื้อเสร็จแล้วเรามาเริ่มลงมือทำกิจกรรมกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีนะคะ เด็กๆเริ่มลงมือระบายสีกันได้เลยค่ะ เด็กๆจะระบายสีอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย ผีเสื้ออาจจะเป็นสีเดียวกันหมดก็ได้หรือจะเป็นคนละสีก็ได้นะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะระบายสีรูปภาพกันเสร็จแล้ว ผู้ปกครองนะคะช่วยเติมคำในช่องว่างตรงรูปภาพให้เด็กๆด้วยนะคะก็จะได้คำว่า ไข่ หนอนดักแด้ผีเสื้อ และในขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะเป็นขั้นตอนการพับกระดาษนะคะเด็กๆทุกคน ดูและทำตามคุณครูนะคะอันดับแรกเลยให้เด็กๆนะคะพับกระดาษลงมา ชิดมุมกันแบบนี้นะคะ แล้วก็พับลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเปิดกระดาษขึ้นมา แล้วสังเกตนะคะจะมีเส้นตรงนี้ให้พับกระดาษนะคะ ให้พับกระดาษ ตรงเส้นเลยนะคะ พับทั้งสองข้างค่ะ แล้วเราก็จะได้ผีเสื้อแสนสวยแบบนี้นะคะ พอเปิดออกเราก็จะได้เห็นวงจรชีวิตผีเสื้อนะคะ พอปิดเข้ามาก็จะเป็นผีเสื้อแสนสวยในกิจกรรมที่1ก็ได้เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ในกิจกรรมที่2ในหน่วยเรื่องผีเสื้อแสนสวยนะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานใบนี้ขึ้นมากันเลยนะคะ แล้วก็ดินสอด้วย ในใบงานใบนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆทุกคนมาเรียงลำดับเหตุการณ์การเกิดวงจรชีวิตของผีเสื้อนะคะ ว่าลำดับที่ 1 2 3 4 นั้นตรงกับรูปภาพใด เด็กๆทุกคนพร้อมแล้ว ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ลำดับที่1 เด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นอะไรคะ ติ๊กตอก อันดับที่1ก็จะเป็นการวางไข่ใช่ไหมคะ แล้วลำดับที่2ล่ะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวหนอน พอเป็นไข่แล้วก็แตกเป็นตัวหนอน พอเป็นตัวหนอนแล้วเป็นอะไรคะเด็กๆ เป็นดักแด้นั่นเองค่ะ จากดักแด้เสร็จก็จะเป็น ผีเสื้อ ถูกต้องค่ะ เด็กๆคะ ในกิจกรรมที่2ในหน่วยเรื่องผีเสื้อแสนสวย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งงานในอัลบั้ม ไลน์กลุ่มห้องด้วยนะคะ ให้คุณครูได้ชมกันด้วย แล้วเราจะพบกันใหม่ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ